รถยนต์เจ็ดที่นั่งสายลุยจากค่าย Toyota นะครับ Toyota Sport Rider สามจุดศูนย์ จี Auto โฟร์ Wheel คันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสาม เจ้าของใช้งาน สอง มือนะครับ ตัวรถเนี่ยสภาพเดิมๆสำหรับสีสันภายนอกก็จะเป็นสีทูโทนนะครับ ด้านบนเป็นสีน้ำเงิน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นสีเทานะครับ สีเดิมตามในเล่มนะครับ รถไม่เคยมีการเปลี่ยนสี แล้วก็คันนี้ตัวถังได้เดิมนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับ เรามาดูรายละเอียดที่ด้านหน้ารถกันก่อนเลยนะครับสำหรับกระจังหน้าเนี่ยก็เป็นกระจังหน้าสีเงินตรงรุ่นนะครับ สภาพของสีสันความสวยความเงาเนี่ยค่อนข้างใหม่ทีเดียวนะครับ ไม่มีหมองเลยมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนโคมไฟคู่หน้านะครับ ก็เป็นโคมไฟเดิมแบบโปรเจคเตอร์นะครับ สภาพก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างใสนะครับ ก็อาจจะมีขุ่นๆบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ได้สปอตไลท์มาให้ที่ด้านล่างด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถที่ใช้งานอยู่ในกรุงเทพตลอดนะครับ ป้ายทะเบียนเนี่ยก็เป็นป้ายกรุงเทพป้ายเดิม ไม่เคยมีการย้ายข้ามจังหวัดนะครับ เลขทะเบียนค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ เรามาดูที่ด้านข้างกันต่อนะครับ บริเวณที่เป็นคิ้วล้อโป่งล้อทั้งสี่ชิ้นนะครับ สีสันเนี่ยก็อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีรอยถลอกนะครับ กระจกมองข้างจะเป็นฝาครอบโครเมียม สามารถปรับเลนได้ด้วยระบบไฟฟ้า มือเปิดเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมทั้งสี่บานนะครับ ขยับมาที่ด้านบนนะครับ กันศาสตร์ประตูนะครับ ผมติดตั้งของใหม่มาให้เรียบร้อยทั้งสี่บานนะครับ เป็นของใหม่นะครับ ย้ำส่วนที่ด้านบนหลังคานะครับ ก็มีการติดตั้งแหลกหลังคามาเพิ่มเติมนะครับ ก็เอาไว้รองรับการใช้งานในรูปแบบของการท่องเที่ยว เผื่อว่าเราต้องบรรทุกของใส่ของเยอะๆนะครับ สำหรับที่ด้านล่างก็จะมีเป็นบันไดข้างของเดิมตรงรุ่นนะครับผมสภาพก็ถือว่ายังสวยงามนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามอายุตามการใช้งานครับ มาดูที่ด้านท้ายของตัวรถกันนะครับ เสน่ห์ของรถตัวนี้ในยุคนั้นนะครับผมยางอะไหล่ก็ยังถูกติดตั้งไว้ที่ประตูท้ายนะครับ ตัวฝาปิดยางอะไหล่นะครับอยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่เองเนี่ยก็อยู่ที่ด้านในนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเนี่ยอยู่ครบทุกชิ้น พวกโคมไฟท้ายนะครับ โคมไฟท้ายทั้งสองฝั่งเนี่ยก็สภาพสีสันสวยงามไม่มีแตกลายงานะครับ ที่กันชนก็จะเป็นสีเทานะครับ มีไฟทับทิมมาให้ข้างละหนึ่งดวงนะครับ มาดูในส่วนล้อแม็กและก็ยางกันนะครับสำหรับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิม original จากโรงงานขนาด สิบห้า นิ้วนะครับสภาพของสีสันก็ถือว่าสวยงามเรียบร้อยทั้งสี่ล้อส่วนฝาปิดดุมล้อตรงกลางเนี่ยก็อยู่ครบทั้งสี่ล้อนะครับยางที่ได้มานะครับก็จะเป็นยางดันลอป เอ ที ห้า นะครับดอกยางก็ถือว่ายังเต็มยังค่อนข้างดีนะครับเอาไปใช้งานกันได้อีกสักระยะหนึ่ง บริเวณคัสซีและใต้ท้องนะครับซุ้มล้อไม่มีผุคัสซีสวยไม่มีหักไม่มีดามนะครับใต้ท้องสะอาดสะอ้านมีฝุ่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ใช้งานหนักไม่ได้ใช้ลุยนะครับไม่มีดินแดงไม่มีน้ำมันหยดไม่มีน้ำมันรั่วซึมครับ ก็ถือว่าสภาพโดยรวมในเรื่องของสีสันและอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ทีเดียวนะครับสีสันเงาสวยไม่มีซีดไม่มีแห้งก็มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับตามการใช้งานแต่ว่ารถไม่มีอุบัติเหตุหนักน้ำท่วมนะครับคันนี้ รถบอดี้เดิมตัวถังสวยครับ มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับเบาะโดยสารนะครับมีด้วยกันทั้งหมดสามแถวเบาะทุกตัวเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลซึ่งก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยไม่มีขาดนะครับผมเบาะสะอาดทุกตัว บริเวณแผงประตูแล้วก็คอนโซลนะครับก็จะเป็นแผงประตูสีน้ำตาลคอนโซลสีน้ำตาลนะครับแล้วก็จะตกแต่งด้วยลายไม้ของเดิมจากโรงงานนะครับช่องแอร์หน้ากากแอร์ไม่มีชำรุดหรือว่าแตกหักนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุด สามจุดศูนย์ จี เกียร์ออโต้ โฟร์วิน พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยโตโยต้าของเดิมนะครับเป็นสี two-tone เป็นลายไม้ตัดกับหนังสีน้ำตาลมีแอร์แบ็กมาให้ คันนี้ระบบแอร์เย็นเพลงเพราะระบบไฟฟ้าก็ใช้งานได้ครบทุกจุด มาดูเบาะแถวที่สองกันต่อนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่สะอาดเบาะไม่มีขาดเช่นกันนะครับพวกพื้นพวกพรมพวกฝ้าเพดานนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับไม่มีฉีกขาดไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะ ตัวนี้มีเบาะโดยสารทั้งหมดสามแถวนะครับเบาะแถวที่สามก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเช่นเดียวกันนะครับเบาะสะอาดทุกตัวนะครับบริเวณเบาะแถวที่สามเนี่ยก็จะมีระบบแอร์แยกไว้ให้นะครับเป็นแอร์ตอนหลังคันนี้ระบบแอร์เย็นฉ่ำทั้งคันทั้งหน้าแล้วก็หลังครับ มาดูภายในห้องเครื่องกันต่อนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail ดี โฟร์ ดี สามพัน เทอร์โบนะครับผมเครื่องยนต์รหัส หนึ่ง เค ดี นะครับสภาพเครื่องยนต์สภาพเดิมนะครับไม่ได้ปรับแต่งดัดแปลงอะไรมาเครื่องยนต์ยังแห้งนะครับไม่มีน้ำมันหยดไม่มีน้ำมันรั่วซึมส่วนโครงสร้างหลักๆของตัวรถนะครับรถหน้าตาเดิมนะครับคานหน้าเดิมจะเห็นได้ว่าตัวเลขนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับคานหน้าเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับไม่เคยมีการทำสีบริเวณที่ผนังห้องเครื่องนะครับก็จะมีเพจเดิมจากโรงงานรวมถึงสติกเกอร์มอกนะครับพวกนี้ไม่เคยถอดไม่เคยแกะฝากระโปรงเนี่ยก็เป็นฝาเดิมจากโรงงานนะครับมีสติกเกอร์แล้วก็ตัวหนังสือ Toyota ประทับอยู่ที่ปลายด้านบนนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ อันนี้ผมติดตั้งมาให้ใหม่นะครับ สภาพใหม่มากๆ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงกันดูนิดนึงนะครับ ก็เครื่องยนต์แบตเตอรี่ไฟดีสตาร์ทติดง่าย ซึ่งปัจจุบันเลขไมล์ก็วิ่งใช้งานมาประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองฟังเสียงเครื่องยนต์ที่ด้านหน้ากันครับ ก็ถือว่าเสียงของเครื่องยนต์เมื่อสักครู่นะครับ เสียงยังนิ่มยังปกติดีนะครับ แล้วก็รถเครื่องยังแน่นเครื่องไม่หลวมนะครับ ที่ผมดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาเมื่อสักครู่ ไม่มีควันไม่มีไอไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมาจากก้านวัดน้ำมันเครื่อง ส่วนเรื่องของระบบเกียร์โฟร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ โฟร์ High หรือว่า โฟร์ Low นะครับ สามารถใช้งานได้สมบูรณ์ครบทุกเกียร์ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยไม่มีเสียงหัวเพลาดังนะครับ แล้วก็ไฟแสดงสถานะการใช้งานของเกียร์โฟร์ดวงสีเขียวๆก็จะแสดงสถานะปกติที่หน้าปัดนะครับ จะไม่มีการกระพริบหรือว่าการขึ้นค้างแต่อย่างใดครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดของเจ้า Toyota Sport Rider สามจุดศูนย์จี Auto โฟร์ Win ปี สองพันสาม นะครับ สำหรับราคาขายผมขออนุญาตตั้งราคาขายเป็นเงินสดเอาไว้ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ซึ่งคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนัดดูรถได้ทุกวันพิกัดของร้านเราเนี่ยอยู่ในซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อเนี่ยก็สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หก แปด สำหรับการรีวิวเจ้า Sport Rider สามจุดศูนย์จี ในคลิปนี้ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ